สมุนไพรที่ได้มาครับ เดี๋ยวเอาไปปั่นครับ น้ำกระชาย นะฮะน้ำกระชายขิง ข่า ตอนนี้ต้องช่วยตัวเองครับ ที่บ้านติดโควิด เราต้องช่วยตัวเองใช้สมุนไพร เดี๋ยวผมจะเอากระชายไปปั่น น้ำกระชายผมเอา กระชายครับ กระชายมาปั่นครับใส่ปั่น เอาใส่เข้าไป ใส่หม้อปั่น มีกระชาย มีชายครับ มีขิง มีหอม ครับ มีกระเทียมใส่เข้าไปครับ เทใส่เข้าไปให้หมด เราต้องช่วยตัวเองครับตอนนี้ ใส่ เข้าไป ให้หมด ที่บ้านติดครับติดโควิด เสร็จแล้วเอาน้ำใส่ น้ำเทใส่ลงไป ฝาปิด เสร็จแล้วปั่นครับ เอาปั่นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปกรองครับ กรองใส่กระชอน กรองครับได้น้ำมัน น้ำกระชาย เดี๋ยวเราเอาน้ำไป ดื่ม บีบน้ำออกให้หมด มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ เรียบร้อยได้น้ำแล้วครับได้น้ำกระชาย ได้น้ำกระชายมะนาวครับ มะนาวใส่เดี๋ยวเอาน้ำผึ้งใส่ครับ ตอนนี้เราต้องพึ่งพาตัวเอง โควิด เมื่อเช้านี้ทำให้ น้ำกระชายให้ดื่ม แก้วหนึ่งแล้วครับคนที่เป็นโควิดไม่ได้กลิ่น ตอนนี้ชักเริ่มได้กลิ่นแล้วครับ จะทำอีก เราต้องช่วยตัวเองครับตอนนี้ ไม่มีใครช่วยเราได้ รอเตียง บีบ เปลี่ยนมือครับมือซ้ายไม่ถนัดเอามือขวาบีบดีกว่า มือขวาบีบถนัดกว่า เรียบร้อยได้น้ำมะนาวแล้วครับ ถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวเราไปผสมน้ำผึ้งมะนาวมาแล้วครับเอาเทน้ำผึ้งใส่เข้าไป รสมันจะได้นั้นหน่อยหวาน จะได้ กินง่ายหน่อย จะข้น เทน้ำมะนาวใส่เรามาเอาน้ำร้อนใส่ครับ เพื่อที่จะ ละลายน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งเหนียว ละลายกับน้ำมะนาวละลายกับน้ำมะนาวครับ เอาละเรียบร้อยอันนี้ นี่น้ำกระชายที่ปั่นได้ครับวันนี้เริ่มนอนก้นแล้วครับเดี๋ยวต้องคนก่อน น้ำกระชาย ที่เราปั่นเมื่อกี้นี้ครับ เดี๋ยวจะแบ่งใส่ แก้วน้ำแก้ว ให้คนละแก้วละแก้วเพราะที่นี่มีความเสี่ยงทั้งหมดเลย ต้องคนก่อนครับมันงั้นนอนก้นเทเลยครับ สองไปก่อน หมด เรียบร้อย ต่อไปน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวครับ น้ำผึ้งน้ำมะนาว ก่อนเลยครับ1ช้อน เรียบร้อยหมด เสิร์ฟได้ครับอันนี้มี 7-8 คนครับ เดี๋ยว เรียบร้อยตอนนี้ก็ดื่มได้ครับน้ำกระชายที่ผมทำเมื่อกี้นี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดื่ม นี่ครับ จะได้ครับ เราต้องรักษาตัวเองครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านรอดพ้นจากโควิดครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ